สวัสดีครับ ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก นี้ มีปรากฏการณ์หนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เกิดขึ้นในตลาดเทคครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า the Great Sector Rotation หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือการย้ายทัพของเม็ดเงินลงทุนครั้งใหญ่ ที่นักลงทุนทุกคนต้องทำความเข้าใจเลยครับ คำถามที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เลยก็คือ เงินก้อนมหึมาในตลาดเทคเนี่ยเขากำลังเคลื่อนย้ายไปที่ไหนกัน แล้วเราล่ะครับ จะตามเกมนี้ทันได้ยังไง นี่แหละครับคือหัวใจหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ นี่คือแผนที่เราจะใช้ถอดรหัสการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้กันครับ เราจะเริ่มจากภาพใหญ่สุดก่อนเลย คือการหมุนเวียนของเม็ดเงินมันเป็นยังไง จากนั้นจะไปส่องกันว่า แล้วหุ้นตัวไหนล่ะ ที่รายใหญ่เขาแอบเก็บกันอยู่ แล้วก็ไปดูsector ใหม่ๆที่กำลังมาแรงมากๆ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กัน โซนไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษ และสุดท้ายเราจะสรุปเป็นกลยุทธ์ที่เอาไปใช้ได้จริง เพื่อตามรอยเงินก้อนนี้ให้ทันครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย มาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ไอ้เจ้าการหมุนเวียนเม็ดเงินครั้งใหญ่เนี่ยมันคืออะไร เพราะนี่คือแกนกลางของทุกเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เลยครับ คำว่า Great Sector Rotation เนี่ยนะครับ มันหมายถึงการที่เงินทุนก้อนใหญ่มากๆ เนี่ยย้ายจากอุตสาหกรรมกลุ่มหนึ่งไปยังอีกกลุ่มหนึ่งแบบยกแผงเลย ซึ่งปรากฏการณ์ที่เราเห็นชัดๆ ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ก็คือ เงินกำลังไหลออกจากหุ้นกลุ่มซอฟต์แวร์หรือ SaaS แล้วก็ไหลเข้าไปที่กลุ่มโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ เอ ไอ และกลุ่มธุรกิจในเศรษฐกิจจริง ๆ ที่จับต้องได้ครับ จุดนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เป็นการเปลี่ยนวิธีคิดของนักลงทุนเลยก็ว่าได้ คือจากเดิมเนี่ยที่เขาเดิมพันกับความคาดหวัง หรือคำสัญญาในอนาคตของบริษัทซอฟต์แวร์ ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ทุกสายตาจับจ้องไปที่ของจริง นั่นก็คือกระแสเงินสดที่เกิดขึ้นแล้ว และโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ที่มันสร้างรายได้ได้จริง ๆ ณ วันนี้เลย แล้วอะไรล่ะที่มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาครั้งนี้คำตอบชัดเจนมากครับ มันคือ CAPEX หรืองบลงทุนของบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Meta และ Alphabet งบการเงินล่าสุดของพวกเขา ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่ากำลังทุ่มเงินมหาศาลอย่างต่อเนื่องไปกับโครงสร้างพื้นฐาน และเนี่ยแหละครับ คือแม่น้ำสายหลักที่นักลงทุนสถาบัน เขากำลังพายเรือตามไป เอาละพอเรารู้ทิศทางของเงินแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วใครล่ะที่เป็นคนรับเงินก้อนนี้ไป ในส่วนนี้เราจะมาดูกันครับว่า บริษัทไหนบ้างที่กลายเป็นหุ้นดาวเด่น ที่นักลงทุนสถาบันเขามั่นใจมากๆ แล้วก็เข้าเก็บกันอย่างหนักเลย และแน่นอนครับ ชื่อแรกที่ต้องพูดถึงคงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก NVIDIA หรือที่เรียกได้ว่าเป็นราชาแห่ง CAPEX ตัวจริงเสียงจริงเลยครับ แล้วทำไมสถาบันถึงกลับมาไล่ซื้อ NVIDIA กันอย่างดุเดือด มันมีเหตุผลอยู่ครับ อย่างแรกเลย ปัญหาคอขวดในการผลิตชิปตัวใหม่อย่าง Blackwell เนี่ย มันคลี่คลายแล้ว ทำให้ตอนนี้ส่งของได้เต็มที่ อย่างที่ สอง มันมีเทรนด์ใหม่ที่ทรงพลังมากเกิดขึ้นคือ Sovereign เอ ไอ ที่รัฐบาลทั่วโลกทุ่มงบสร้าง เอ ไอ ของประเทศตัวเองทำให้มีออเดอร์ล็อตใหญ่ๆ เข้ามาเพียบเลยครับ และสุดท้าย ถ้าเราไปดูกราฟทางเทคนิค จะเห็นเลยว่าราคามันกลับตัวขึ้นมายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้อย่างแข็งแกร่ง พร้อมกับ volume ที่หนาแน่น เป็นสัญญาณที่ชัดมากว่ารอบปรับฐานมันจบแล้ว หุ้นดาวเด่นตัวต่อมาอาจจะแตกต่างออกไปหน่อยครับ นั่นก็คือ Palantir บริษัทนี้คือผู้ชนะในอีกมิติหนึ่งครับ คือเป็นตัวพิสูจน์เลยว่า เอ ไอ เนี่ยมันถูกเอาไปใช้งานจริงในโลกธุรกิจแล้วจริง ๆ เสน่ห์ของ Palantir ในสายตารายใหญ่ก็คือ รายได้จากฝั่งลูกค้าเอกชนเนี่ยมันโตเร็วจนแซงหน้ารายได้จากภาครัฐไปแล้ว นี่คือหลักฐานชั้นดีเลยครับว่าแพลตฟอร์ม เอ ไอ ของเขาเนี่ยมันถูกเอาไปใช้จริงในองค์กรใหญ่ ๆ แล้วไม่ใช่แค่โปรเจกต์ทดลองเล่น ๆ อีกต่อไป และด้วยเหตุนี้เอง Palantir เลยกลายเป็นเป้าหมายหลักของเงินที่กำลังย้ายออกจากหุ้นซอฟต์แวร์ตัวอื่นๆนั่นเองครับ แล้วก็มีอีกบริษัทหนึ่งครับที่รายใหญ่เขาทยอยเก็บกันแบบเงียบๆแต่สม่ำเสมอ นั่นก็คือ Broadcom ซึ่งถูกมองว่าเป็นหุ้น เอ ไอ ในเชิงตั้งรับ หรือเป็นตัวป้องกันความเสี่ยงที่น่าสนใจมากครับ จุดแข็งของ Broadcom คือการที่เขาเป็นเจ้าตลาดชิปที่สั่งทำพิเศษ หรือที่เรียกว่า ASICs ให้กับลูกค้ารายใหญ่อย่าง Google และ Meta โดยเฉพาะเลย มันเลยเป็นเหมือนการป้องกันความเสี่ยงชั้นดี ถ้าเกิดตลาดของ NVIDIA มีความผันผวนขึ้นมา แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ การที่เขาไปซื้อ VMware มาเนี่ย ตอนนี้มันเริ่มเห็นผลแล้วครับ มันช่วยเพิ่มกำไรของบริษัทให้สูงขึ้นไปอีก โอเค นอกจากกลุ่มผู้ผลิตชิปแล้ว พวก Smart Money หรือเงินทุนที่มองการไกลเนี่ย เขากำลังมองหาโอกาสการลงทุนในพื้นที่ไหนต่อ เรามาดูกันในส่วนถัดไปครับ ลองคิดตามกันเล่น ๆ นะครับว่า การที่เราจะสร้าง เอ ไอ Server ขึ้นมาสักเครื่องเนี่ย นอกจากชิปประมวลผลที่โคตรแรงแล้วอ่ะ มันยังมีอีก สอง อย่างที่ขาดไม่ได้เลย คืออะไรกันนะ คำตอบก็คือพลังงานและการระบายความร้อนครับ เพราะว่า เอ ไอ Data Center เนี่ยมันกินไฟแบบมหาศาล แล้วก็สร้างความร้อนสูงมากๆ จนทำให้เกิดความต้องการโครงสร้างพื้นฐานเฉพาะทางที่ต่อรองไม่ได้เลยครับ ผู้เล่นหลักๆ ที่สถาบันเขาเล็งกันอยู่ก็คือ Vertiv ซึ่งเป็นผู้นำด้านระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว และก็พวกบริษัทพลังงานอย่าง Constellation Energy หรือ Vistra ที่สามารถจ่ายไฟนิ่ง ๆ ให้กับศูนย์ข้อมูลพวกนี้ได้นั่นเอง ทีนี้ในทุกการลงทุนมันมี สอง ด้านใช่ไหมครับ มีเงินไหลเข้ามันก็ต้องมีเงินไหลออก เรามาพลิกไปดูอีกด้านหนึ่งของการหมุนเวียนครั้งนี้กันบ้างดีกว่า นั่นก็คือโซนอันตราย หรือกลุ่มหุ้นที่สถาบันเขากำลังลดน้ำหนักการลงทุนลงครับ มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก แล้วก็สร้างความกังวลกับหุ้นกลุ่มซอฟต์แวร์แบบดั้งเดิมอย่างมากเลยครับ เขาเรียกกันว่า เอ ไอ deflationary effect หรือแปลเป็นไทยก็คือ ผลกระทบที่ เอ ไอ สร้างภาวะเงินฝืดให้กับธุรกิจ มันคืออะไร ลองนึกภาพตามนะครับ สมมติว่า เอ ไอ agent แค่ตัวเดียวสามารถทำงานแทนพนักงานที่เป็นคนได้ สิบ คน นั่นหมายความว่าบริษัทลูกค้าก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินซื้อ license หรือที่นั่งสำหรับพนักงาน สิบ คนอีกต่อไปถูกไหมครับ ซึ่งโมเดลธุรกิจแบบนี้แหละครับ คือหัวใจของบริษัทอย่าง Salesforce หรือ Adobe และมันกำลังถูกท้าทายโดยตรงเลย อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือสถานการณ์ของ AMD ครับ คือถึงแม้ว่าราคาหุ้นจะถูกกว่า NVIDIA แต่ในตลาด AI ระดับ High End เนี่ย AMD ยังถูกมองว่าเป็นเบอร์ สอง อยู่ ซึ่งในสภาวะที่ตลาดผันผวนแบบนี้ กองทุนใหญ่ๆ เขามักจะเลือกความแน่นอนครับ เขาเลือกที่จะถือผู้ชนะเบอร์หนึ่งอย่าง NVIDIA เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพที่ดีที่สุด ราคาที่ถูกกว่าอย่างเดียวมันไม่พอครับ
และทั้งหมดที่ว่ามาก็นำเรามาสู่บทสรุปและกลยุทธ์ในส่วนสุดท้ายครับ เราจะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้มาแปลงให้เป็นแนวทางที่ชัดเจน และเอาไปปรับใช้ได้จริงกัน
กลยุทธ์หลักของเราจึงสรุปได้ง่ายๆใน สาม คำเลยครับ follow the capex หรือตามรอยเม็ดเงินลงทุนไป หนึ่ง คือโฟกัสไปที่กลุ่มต้นน้ำที่รับเงินไปเต็มๆ ก็คือพวกเซมิคอนดักเตอร์และอุปกรณ์ต่างๆ สอง คือเล็งเป้าไปที่ผู้ชนะฝั่งปลายน้ำที่พิสูจน์แล้วว่าทำเงินได้จริงอย่าง Palantir และข้อ สาม ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็คือ หลีกเลี่ยงหุ้นเทคที่ค่า PE ยังสูงลิ่วอยู่ แต่การเติบโตมันเริ่มชะลอตัวลงแล้ว เพราะกลุ่มนี้แหละครับที่จะโดนเทขายเป็นกลุ่มแรกเมื่อตลาดเริ่มไม่ดี แต่แน่นอนครับเนื้อหาทั้งหมดนี้จะทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการให้ข้อมูลเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นคำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด ผู้ลงทุนทุกท่านควรจะทำการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและพิจารณาด้วยตัวเองอีกครั้ง ก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอครับ
สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดไว้ครับว่า ในเมื่อตอนนี้เราเห็นภาพชัดเจนแล้วว่าเม็ดเงินมันได้ย้ายที่ไปแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วคลื่นลูกใหม่ของการลงทุนมันจะมาจากไหน นี่คือสิ่งที่เราต้องคอยจับตาและหาคำตอบกันต่อไปครับ